จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ด เอช ดี และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
เอาละครับกลับมาที่สนามที่สามนะครับสนามจินดารักษ์นะครับการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมป์คัพ สองพันยี่สิบห้า ครับในสนามที่สามเนี่ยอยู่กับแอดอาร์ตแอดโมดแล้วก็แอสนาเอ็กนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือโปรแกรมการแข่งขันในช่วงบ่ายครับคุณผู้ชมติดตามได้เลยถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปแคปไว้แคปหน้าจอมือถือไว้เลยดูง่ายครับ โอ้โหครับ และนี่คือคู่แข่งขันคู่ถัดไปครับคู่แรก ในรอบบ่ายครับภาชี สุนทรวิทยานุกูลครับ จะเจอกับบางปะอิน ราชานุเคราะห์หนึ่งครับดาร์บี้แมตช์แห่งอยุธยาลงสนามแล้ว ถือเป็นสองทีมนะครับ ที่ส่งเข้าประกวดแข่งขันจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะจากอำเภอภาชีครับแน่นอนและจากบางปะอินครับโอ้โหชื่อ ผู้บรรยายสบายเลยไม่ต้องไปหาข้อมูลเลย <laughs> ภาชีสุนทรวิทยานุกูลครับจากภาชีครับแล้วก็บางปะอินครับ เพื่อให้เป็นการกระชับในการบรรยายนะครับก็จะเป็นภาชีกับบางปะอินนะครับ
ครับผม
อยู่กับแอดอาร์ตและก็แอดโมสครับ
ครับผม
แล้วก็
ทั้งสองทีมก็จับมือกันครับ ภาชีอยู่ในชุดสีม่วงนะครับ ส่วน บางปะอินจะอยู่ในชุดสีกรมท่าครับ
บางปะอินใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีบางปะเอาไหมฮะ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
เอาละครับ ไปกันต่อครับ ในช่วงบ่ายของเราครับ
บางปะอินอยู่ในชุดสีม่วง โอเค ชุดสีม่วงนี่บางปะอินนะครับบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง
ครับ
สีม่วง ส่วนภาชีเนี่ยสี ฟ้าฟ้า ไม่ใช่สีม่วง
สีม่วงถูกแล้วครับแอดอาร์ครับ ภาชีสีกรม
อะไรวะ สีกรมท่า
บางปะอินสีกรมสีกรมท่าถูกแล้วครับ
เออ <laughs>
ภาชีสีม่วงครับ ขออภัยครับ
สีกรมท่าเข้มๆเนี่ยบางปะอิน ส่วนบางปะเอาอยู่ไม่ใช่อ่าภาชีอยู่ชุดสีม่วงครับ
โอเค ถูกต้องครับ แล้วภาชีได้เป็นฝ่ายเปิดบุกครับ แล้วยิงไกลเลยจังหวะนี้
ดูเพื่อนด้วยถูด้วยเพื่อนแสบอยู่
เต็มหลังครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
ทักทายคุณผู้ชมนะในรอบบ่ายนะครับก็มารับชมรับเชียร์กันได้นะครับก็เรียนคุณผู้ชมนี้ในส่วนของการบรรยายทางออนไลน์ก็จะ
เอาละครับ
เป็นกันเองสนุกสนานแบบนี้นะครับก็ อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามฝากบอกต่อด้วยนะครับฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD ครับหรือว่าบอล เจ็ดHD กลับมาแล้วนะครับ
ครับผม นะครับบอลออกไปครับ เป็นบอลของทางภาชีครับ ที่กัปตันทีม แล้วโดนตัดบอลไปได้จังหวะนี้บางปะอิน ยังไงครับแต่โดนตัดบอลกลับมาได้ แล้วภาชี มองหาเพื่อนอยู่จ่ายตัดมาตรงกลางตรงนี้แล้วล็อกหนึ่งที ยังหาเพื่อนอยู่มาที่ทางขวาแล้วตัดลูกนี้แหมบอลเลยเอาเลยครับ สกัดไปได้ครับ
ครับ
นี่ครับอยุธยาเจอกันเองครับ
เคยเจอกันมามั่งเนี่ยต้องถามน้องตัวเล็กตัวเล็ก เคยเจอกันไหมเวลาแข่งที่อยุธยาเคยเจอไหมไม่เคยเจอโอเค
ไม่เคยเจอกันด้วยครับ ทุ่มมาลูกนี้ภาชี แล้ว โดนตัดบอลไปได้เป็นบอลของบางปะอิน หาเพื่อนอยู่จังหวะนี้จ่ายออกมาทางซ้าย แล้วจะเลี้ยงหลบมาแต่เจอสี่แต่ก็ยังได้อยู่แล้ว บังอยู่จังหวะนี้ยังไงครับบอลออกไป เป็นบอลทุ่มของทางภาชีครับ แล้ว เปิดบอลมา ยาวๆลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมารับบอลไปได้ครับ
ครับ
ครับภาชี จ่ายกับนี่ผู้รักษาประตูครับ หาช่องทำเกมบุกอยู่ครับทางภาชี เปิดออกมาทางซ้ายแล้วบอลแรงไปนิดนึงจ่ายกลับมาให้เพื่อนครับ แล้วยังแกะไม่ได้แล้วบางปะอินฟาวครับ ได้ฟาวครับ ทางภาชี ขอโทษขอโพยใช่ไหมครับ เปิดจาก ตรงกลางครับ เพื่อน วิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วครับ เปิดยาวๆออกมาลูกนี้แล้วแรงออกไปครับ เป็นเกมบุกของทางบางปะอินบ้างครับ
ครับ
เปิดจากผู้รักษาประตูครับ นี่ครับภาพช้าครับเปิดมาจังหวะนี้ เลยไปครับไม่ตรงกรอบเขตโทษครับ ที่บางปะอิน กลับมาตรงกลาง หาเพื่อนอยู่ข้างหน้าไม่จ่ายครับจ่ายสั้นๆตรงนี้ ออกไปทางซ้ายครับทะลุช่องมามีเพื่อนทำทางทางซ้ายแล้วแตะบอลแรงไปหน่อยครับ แล้ว ภาชี ขโมยบอลไปได้ จ่ายมาให้เพื่อนจังหวะนี้แม่ แรงไปไกลเลยครับ แล้วบางปะอิน ทำจังหวะลูกนี้แต่โดนสกัดบอลไปได้แล้วกลับมาที่ภาชี
อืม โอ้
ภาชีล็อกลบหนึ่งที จ่ายมาตรงนี้ จะเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วแหมบอลมันลั่นครับแล้วเคลียร์ออกมาจังหวะนี้ฮะ
เคลียร์ไปได้อะ ถือว่ากดดันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทีเดียวครับ สำหรับ ภาชี ชุดสีม่วงนะครับขึ้นมาใหม่ แหวกขึ้นมาริมเส้นครับตัดเข้ากลางบ้าง ผู้สินบอกว่า ฟาวไปแล้วครับ
ของศักดิ์ศรีครับ อยุธยาครับ วงสะท้อนครับเบอร์แปดของทางภาชี จะเปิดบอลครับ เปิดเข้ามายาวๆลูกนี้แล้วปล่อยบอลแหมเกือบเข้าครับ มีได้ลุ้นครับทางภาชี นี่ครับภาพช้าครับ พงศธรเปิดเข้ามาจังหวะนี้ บอลชนเสาออกไปครับ บางปะอินจ่ายออกมาตรงทางซ้ายแล้วยังไงครับแหมจะตัดบอลแต่วืดไปครับ
โอ้โห
แล้วตัดอีกทีครับภาชีเบอร์สิบหกแล้วโดนตัดกลับไปได้ครับแหมถึงบอลกันครับ
ครับ
บางปะอิน จังหวะนี้แหมผู้รักษาประตูของทางภาชีเก็บบอลไปได้ครับ
ล้นไปถึงนะครับก็ขอไม่ได้ครับขึ้นมาใหม่ครับภาชี อุทันกันครับคู่นี้ บอลอยู่ใน การครอบครองของภาชีครับ ขึ้นมาแล้วยังได้ตรงกลางหนึ่งสองมีแลบขึ้นไปแล้วครับแต่ว่ายัง ติดตัวเลยก็ครับทางด้านของ บางปะอิน ออกข้างไปครับ
เป็นบอลทุ่มของทางภาชีครับ ชนพัฒน์ ทุ่มบอลมาแล้ว มีเพื่อนยังรับได้แต่โดนบางปะอินสกัดออกไปได้ครับเคลียร์บอลออกมา มาแล้ว ภาชี จ่ายกลับมาให้เพื่อนจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับ ทำเกมบุกกันใหม่ กลับมาที่ผู้รักษาประตู ฉีกมาทางซ้ายแล้วเปิดมาตรงกลางยาวๆจังหวะนี้จะพลิกแหม่ ไม่รู้กันครับเพื่อนไม่อยู่ตรงนั้นแต่ตามมาแก้ให้เพื่อนได้อยู่ที่เบอร์สองเบอร์สองจะเปิดมาแต่โดนบล็อกไปได้ครับ
ครับ
ชนพัฒน์ครับ ทุ่มมาแล้วโดนสกัดไปได้แล้วบางปะอินเปิดมาแล้วมีท้ายซ้ายวิ่งทำทางมาจังหวะนี้ แหม แรงออกไปครับ เกือบได้สวนกลับเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เป็นบอลของทางภาชีครับ เปิดยาวมาจังหวะนี้ บังบอลดีครับแล้วแต่โดน ตัดไปได้แล้วยิงเลย โดนบล็อกไปได้ครับเป็นบอลของทางภาชี
ครับ ทางบอลจะดีนะฮะ
ใช่ครับถึงกันฮะ
ทางบ้านนี่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาไม่รู้น้ำขึ้นอย่างช่วงนี้ฮะ
นั่นน่ะสิครับ
ทั้งสองโรงเรียน
เอาละครับแล้วจ่ายบอลมาจังหวะนี้บางปะอินได้ ได้ยิงครับแต่ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
หุ่ยมันครับคู่นี้ สลับกันบุกสลับกันเข้าทำครับ
ใช่ครับ
เลยมาถึงผู้รักษาประตูของบางปะอิน
อ้าวจะจับบอลจังหวะนี้ไม่รู้กันครับ แล้วบอลลั่นดอกไปครับ แต่ยังได้บุกต่อครับ ยศพลครับ เปิดมาจังหวะนี้
ผู้สอนบอกว่าให้เล่นบอลกับพื้นนะครับค่อยๆพาบอลขึ้นไปแล้วเอ้ามาอีกทีครับ บางปะอินครับเข้ามาตั้งซ้ายลงล่องเลยเสาแรกเน่งๆแบบนี้เหลือที่โอ้
เรียบร้อยครับ
โห ไม่เหลือสิครับแบบนี้มาที่เสาสองครับไม่รอดครับ
เบอร์สิบครับอนุชาวิรัตครับ
ครับ
ของทางบางปะอินครับ
ขึ้นนำเลยครับผม
ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่ครับภาพช้าครับ
นี่ครับ พาไปที่เสาสองครับบางปะอินเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหยิง สบายๆเลย เป็นไอโมยิงเข้าไหมลูกเนี้ย
ไม่เข้าครับ
<laughs> โอ้เน่งๆแบบนี้ครับ
ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บางปะอินราชานุเคราะห์
ครับการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมนะครับสร้างความแตกต่างใน ช่วงแรกนะครับขึ้นนำไปก่อนแล้ว
ใช่ครับ แล้วมาอีกครั้งแล้วครับแอดอาร์ครับ แหมแต่ผู้รักษาประตูยังเก็บบอลไปได้ครับ
เก็บ ถ่ายเอาไปครับภาชี ทางซ้ายครับขึ้นทางซ้ายเกมของภาชีเนี่ยส่วนมากจะขึ้นทางซ้ายนะครับ ริมเส้นหักกลับเข้ามาโอ้แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยครับได้เล่นต่อฮะบางปะอินแล้วมามาตามเก็บกวาดล็อกอีกหนึ่งทีล็อกสองล็อกสามล็อกเจ็ดล็อกแปด ไปตั้งกันใหม่เลยครับบางปะอิน ตั้งแต่ประตูขึ้นนำนะครับเล่นง่ายขึ้นแล้วครับ
ใช่ครับ แล้วเคลียร์บอลออกไปก่อนเลยครับ แล้วกรรมการเป่าเป็นบอลออกครับเป็นบอลของทางบางปะอินครับ
เป็นลูกทุ่มของบางปะเอาฮะ
เฮ้ยบางปะอินครับ
เอาตรงกลางแหวกได้ไหมไม่พ้นภาชีก็ไม่ได้เหมือนกันครับจะ ตัดกลับมา
บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของทางภาชีครับ
ไป ครับ
เปิดบอลยาวออกมาแล้วหม่งไม่ถึงครับ แล้วไปบอลของทางบางปะอินแต่ จะจ่ายชิงหนึ่งสองกันไม่ได้ครับภาชีตัดบอลได้แล้วกรรมการเป่าฟาวล์ครับ
โอ้โห ลงไปนอนครับผู้ตัดสินบอกว่า เป็นการฟาวล์ครับหมายเลข
สองครับ
สองครับลงไปนอน นี่ครับจังหวะภาพช้าแล้ว ไปปั๊มกันแล้วจังหวะ
เนี่ย
หวดเข้าไปคือหวดที่บอลครับแต่ว่า
ใช่ครับ
แรงเฉื่อยนะครับมา
เบอร์สองของทางบางปะอินครับสาตา
สัตรานะครับ
ผู้รักษา
มาตรงกลางครับขึ้นเกมมาตรงกลางครับภาชี โดนนำไปลูกนึงแล้วครับต้องรีบแก้เกมกลับมาให้ได้ เสียไปให้กับบางปะอินอีกครับกลับมาครับบางปะอิน เบิ้ลไปตรงกลาง พลิกได้ไหมครับ โดนเสียบสกัดกั้นแล้ว เก็บก็ไปเสียให้กับบางปะอินอีกครับแล้วเข้าตรงกลางมาซัดไม่ซัดไม่ซัดเพราะว่าเพื่อนอยู่ทางขวาออกไปทางขวาครับ ง้างแล้วล็อกหนึ่งทีไม่ผ่านครับแต่ยังได้เป็นลูกทุ่ม
บอลออกไปครับ ได้ทุ่มอีกครั้งครับบางปะอินกรรมการแจ้งว่า ฟาวล์ครับ ทุ่มไม่เคลียร์ครับ
อืม
แล้วทุ่มเร็วเลยครับทางภาชี ภาชีจะจ่ายให้เพื่อนตรงกลางแต่มันโดนน้ำหยุดไว้ก่อนครับแหม ยังมีน้ำขังอยู่ครับ แล้วภาชีจะแย่งบอลกันจังหวะนี้ครับเคลียร์บอลออกไปครับ เบอร์เจ็ดครับธนกิจของทางบางปะอิน สกัดบอลออกไปก่อนครับ แล้วภาชีมาแล้วครับ ยังแย่งบอลกันอยู่แต่เป็นบอลของทางบางปะอินครับ ผู้รักษาประตูออกมาอ้าวแล้วรับบอลวืดครับ ยังแก้สถานการณ์ไม่ได้ครับ
เห็นกองเชียร์เงียบครับอยากได้เสียงกรี๊ดกราดครับ เช็คเรตติ้งสักหน่อยครับผู้รักษาประตูของบางปะอิน
ใช่ครับ
กลับมาตั้งกันใหม่ อ้าว
เอาอีกแล้วครับโอ
โอ้นี่แกจะเอาเสียงกรี๊ดสองรอบครับ
ทำให้หวาดเสียวเล็กน้อยครับทั้งสองทีแล้วยังไงครับจังหวะนี้แล้วโอ้โห
แล้ว แล้วเจงลูกนี้โอ้โห
มีให้ลุ้นครับมีให้ลุ้นมากันต่อครับภาชีครับบุกหนักครับ เอาอีกครับมาอีกครั้งครับภาชีครับ แย่เข้ามาลูกนี้แม่ไม่รู้กันครับบอลออกไป
เก็บไปพลาดสองรอบแล้วฮะผู้รักษาประตูแต่ว่ายังโชคดีครับ นี่ครับจังหวะนี้ดีนะครับที่ ไปยิงแป๊กไปเองครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นแล้วโหได้ลุ้นเลยมุมนี่ บานเบอะเลยฮะแต่ว่าไม่
ใช่ครับ
ไม่ ไม่เต็มลูก
แล้วภาชี มาแล้วจังหวะนี้แต่แต่บอลหลุดไปครับ กลับมาให้เพื่อน บางปะอิน จ่ายมาตรงกลางตรงนี้ เลี้ยงทำทางมาแล้วครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วจ่ายมาที่ซ้ายแล้วจับบอลแม่กระชอกไปนิดนึงแล้วยิงได้ครับ
ครับ
แต่ผู้รักษาประตูของทางภาชีก็เซฟไปได้ครับ มาแล้วครับภาชีมีเพื่อนวิ่งทำทางมาแล้วเบอร์สิบสองแตะบอลได้ด้วยแล้วยังไงครับ เจอกับเบอร์เก้าแล้วกรรมการไม่เป่าฟาวครับเล่นต่อได้ มาแล้วครับบางปะอิน มาแล้วจังหวะนี้แล้ว กรรมการว่าไงครับไม่ฟาวครับเล่นต่อไม่ฟาว
โอ้ครับ
ถือว่าเป็นจังหวะที่ได้เปรียบทั้งสองทีมครับกรรมการเลยไม่เป่าให้ฟาวครับแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ภาชี เลี้ยงหลบมาจังหวะนี้บางปะอินต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนครับ
อุ้ย ยังสกัดออกมาได้นะครับเป็นลูกทุ่มของบางปะอินครับ เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับ นี่ครับจังหวะทำฟาวล์ยี่สิบนาทีไม่มีพักครึ่งนะครับน็อกเอาท์เลยเอามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ครับต้อง เปเลยครับผู้ตัดสิน ต้องดู อย่างละเอียดเลยครับไม่รีรอเลยครับ ผู้ตัดสินเรียกหมายเลขสิบครับของบาง
นี่ครับ ผู้ทำประตูด้วยครับ
ใช่ครับ อนุชาครับ
ใช่ครับ มีอาการบาดเจ็บครับ ให้เปสนามเข้ามาในสนามเลยครับ เหมือนจะต้องเปลี่ยนตัวออกไปหรือเปล่า นี่ครับภาพช้าจังหวะ ทำ นี่ฮะ ได้หวาดเสียวเมื่อสักครู่นี้ฮะ ของทางอนุชาครับ แล้วทุ่มมาแล้วภาชี จ่ายไม้เพื่อนตรงกลางแล้วเปิดมายาวๆจังหวะนี้บอลออกไปครับ
ออกหลังไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ
ใช่ครับ
ภาชี
กรรมการเป่าให้เล่นต่อเลยครับเปิดบอลยาวขึ้นมาครับบางปะอิน แต่ภาชีสกัดบอลไปได้
ครับ
อยู่ที่ภาชีทางซ้ายยังชิงกันอยู่ จ่ายไม้เพื่อนตรงกลาง วนมาทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วล็อกมาจังหวะนี้แหมบอลออกไปครับ ส่วนใหญ่จะเปิดเกมบุกจากทางซ้ายนะฮะของทางภาชีครับ
อืม
แล้วทุ่มมาจังหวะนี้บางปะอิน ยัง นี่ครับ เคลียร์บอลออกมาครับ กรรมการเป่าเป็นฟาวล์ครับ เนี่ย โค้ชสั่งครับ ลองโยนเข้าไปดูครับ หน้าประตูครับสั่งหน้าประตูครับ
ครับ
โยนไปแล้วครับยาวๆจังหวะนี้ถึงไหมถึงครับแต่จับบอลไม่อยู่ครับ
เป็นลูกตั้งเตะนะครับของ ภาชี ไม่ตรงจุดครับบอลยังไม่นิ่งครับ ต้องให้บอลนิ่งก่อน
ครับผม ครับ มาจบเกมกันต่อครับเอาแล้วโดนแย่งบอลไม่ได้จังหวะนี้บางปะอิน กรรมการเป่าฟาวล์ครับ
จังหวะนี้ไปเสียฟุตไปเสียบอลนะครับตรงบริเวณหน้า ปากประตูของคู่ต่อสู้นะครับแล้วตัวเองนะไปเอาบอลคืนครับแต่ว่าจังหวะไปเอาคืนเนี่ยไปเข้าทางด้านหลังนะครับ ครับ
แล้วมาจังหวะนี้บางปะอินครับ อ้าวแล้วเป็นประตูเฉยเลยครับ
โอ้เข้าไปเลยครับ
นี่ครับ
สองศูนย์ เลยครับ
เบอร์เจ็ดครับ ธนกิจ ชมพูทองครับ
ธนกิจครับสร้างความแตกต่างให้กับบางปะอินครับออกนำไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
แล้วใส่ปลอกแขนกัปตันนะฮะ
เนี่ยครับชมภาพช้าครับเข้าซ้ายครับเข้าข้อ ของ อนุชาก่อนครับแล้วไปสกิดครับหมายเลขสิบสาม ธนากร สองศูนย์แล้วครับ บางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งนำ
กรรมการต้องเป่ากันครับเพราะมีลูกบอลเข้ามาในสนามสองลูกครับ
ครับ
เอาละครับ เปิดบอลยาวครับ
สาดยาวขึ้นมา
บางปะอินแต่ ภาชียังตัดบอลไปได้ แล้วตามมาเก็บบอลกรรมการบอกบอลออกแล้วครับ เป็นบอลของทางบางปะอินครับ ขึ้นนำสองต่อศูนย์เลยครับ เริ่มชิงความได้เปรียบแล้วครับทางบางปะอิน แล้วเปิดบอลยาวมา เพื่อนยังได้อยู่ วนออกมาข้างนอกใหม่ แล้วเล่นทางขวาจังหวะนี้บอลออกครับ ครับ ทุ่มไกลมาจังหวะนี้บางปะอินแต่ ไม่ถึงใครเลยครับแล้วภาชีเคลียร์บอลออกมา แล้วจ่ายบอลกลับมาให้กับผู้รักษาประตูครับเอาละครับบางปะอินเอาอีกแล้วครับ
มีได้เสียวด้วยครับสำหรับบางปะอินครับให้ให้ได้หนึ่งกรีดครับ
นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ
อ้าวแล้ว ยิงลูกนี้ครับอ่ะยังไปต่รงตัวผู้รักษาประตูของบางปะอินครับ
นี
นี่แก ลองของบ่อยอยู่นะผู้รักษาประตู
สามครั้งนะ <laughs>
<laughs> เออ
มีได้เสียวทุกลูกเลยครับ
ภาชีขึ้นมาอีกแล้วทางขวายังได้ไหมครับถึงเส้นหลังล็อกหนึ่งทีครับยังครองบอลได้ตามไปช่วยครับยังอยู่ครับคือที่นอกกรอบแล้วไม่ได้ยิงครับแล้วจะโต้กับซัดเข้ามาตรงกลาง
เออ
เป็นลูกทุ่มครับของภาชี
แล้ว
ทุ่มมาสั้นๆครับหนึ่งสอง
มีการเปลี่ยนตัวครับภาชี
เข้ากลางไป
แล้ว โอ้โหจะจ่ายออกมาจังหวะนี้ดีครับ แต่เพื่อนวิ่งนำไปก่อนแล้ว แล้วภาชี จะทุ่มบอลครับ หมดเวลาครับผม
ครับ ก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับในคู่แรกในช่วงที่บ่ายนะครับในสนามที่สามครับปรากฏว่าโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งครับเอาชนะ โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้ารอบถัดไป นะฮะ สีน้ำเงินกรมท่านะครับเอาชนะไปได้ครับบางปะอิน
ใช่ครับผม
สองต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบต่อไปครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลด้วยฮะ ก็มาไม่ไกลนะครับทั้งสองทีมมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผม อยุธยาดาร์บี้แมตช์ครับก็จับมือขอโทษขอโพยกันครับทั้งสองทีม
ครับ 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 ในคู่ที่หนึ่งในรอบบ่ายนะครับ ภาชี สุนทรวิทยานุกูลครับพ่ายกับโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งไปศูนย์ประตูต่อสองครับ ถือว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมแต่ว่าความได้เปรียบเนี่ยมาเป็นของ
ทางบางปะอินครับผม
ใช่ครับ
ขึ้น
จังหวะ
นำประตูก่อนจังหวะแรกครับ และลูกที่สองก็ตามมาในไม่นานครับ
จังหวะที่เด็ดที่ขาดถือว่าคมกว่านะครับ
ทำให้ ใช่ครับ แต่ผู้รักษาประตูของทางบางปะอินก็มีทำให้หวาดเสียวครับ
ถือเป็นสนามที่สามนะครับที่ทำการแข่งขันถ้าคุณผู้ชมเพิ่งเปิดเข้ามารับชมนะครับนี่คือการแข่งขันในสนามที่สามนะครับมีการแข่งขันทั้งหมดสามสนามนะครับ
ครับผม ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ มีจัดแข่งทั้งสามสนามนะครับ
ใช่ครับสนามหนึ่งเนี่ยเป็นสนามเทพหัสดินนะครับสนามที่สองเป็นสนามจุฬาลงกรณ์และสนามที่สามจินดารักษ์นะครับ
สวัสดีครับ
การที่ นี่ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอ่าอยู่กับแอดอาร์ตแอดโมสแล้วก็แอดนาเอ็กนะครับยืนกันสามคนครบพอดีเลยอะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ใช่ครับผม นี่ครับ
เจอกันได้ที่สนามจินดารักษ์สนามที่สามนะครับ
ครับผม
ส่วน เอฟ ซี ท่านอื่นๆก็เจอกันได้นะครับที่สนามหนึ่งกับสนามสอง
ใช่ครับ เมื่อกี้เสียงในหัวของเราของคนฮะ
นะครับ
มีผู้หญิงเดินผ่านข้างหลังเราครับเมื่อกี้ฮะ
ไหนฮะ
เสียงในหัวเราวิ่งกันมาใหญ่เลยครับ ผู้หญิงเดินผ่านครับ
พี่บอลลูนเขาพูดโอ้ยโอ้ยเรื่องเรื่องสาวๆพี่บอลลูนเขาไม่พลาดอยู่แล้วแหละครับเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าจะช่ำชองในเรื่องนี้มากเขาก็จะพยายามบอกให้กับทีมงานเราได้ได้อินเสิร์ตต่างๆให้ความสดใสของรอบสนามนะครับให้ได้ชมกัน
ครับผม
นี่คือไฮไลท์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ครับ จังหวะฟรีคิกชนเสาลูกแรกครับ เปิดมามีได้ลุ้นครับ ลูกนี้ แต่ก็ไม่เป็นประตูครับ และนี่ฮะ ลูกแรกครับ ของเบอร์สิบครับ ของทางบางปะอิน เนี่ยยิงอัดมุมซ้ายเข้าไปครับ นี่ครับ ภาพช้าอีกหนึ่งมุมครับ แตะบอลมาแล้วก็ยิงครับ ด้วยเท้าขวาครับ อัดมุมซ้าย
ลูกที่สองนะครับสับไกลนอกกรอบครับ แล้วก็ไปสกิดบอลเปลี่ยนทิศนะครับ ขึ้นนำไป สองศูนย์ เลยครับลูกที่สองของบางปะอิน นี่ครับ วางเท้าดีนะครับนอกกรอบแล้วไปสกิดเข้าประตูไปนะครับเอาละครับในส่วนของ ในส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมป์ครับ สองพันยี่สิบห้า ครับร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลต์ โรงพยาบาลบางปะกอกหนึ่ง ประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ที วี และบักกะบูช็อปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ